สวัสดีค่ะ พบกับเกาะติดสถานการณ์ค่ะ
เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบแปด นาฬิกา ศูนย์ควบคุมการปฏิบัติในการป้องกันและขจัดมลพิษทางน้ำเนื่องจากน้ำมันทัพเรือภาคที่หนึ่ง ได้เผยภาพชุดเฉพาะกิจกองเรือยุทธการ หกสี่สอง ปฏิบัติการสำรวจแนวปะการังและสิ่งมีชีวิตใต้ทะเล ร่วมกับกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง และอุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้า สำรวจทรัพยากรบริเวณอ่าวพร้าว เกาะเสม็ด จังหวัดระยอง บริเวณหาดทรายและหาดหิน ทั้งด้านในและด้านนอกของอ่าว รวมถึงแนวปะการังตรงบริเวณน้ำตื้น จนถึงขอบแนวปะการังที่น้ำลึกประมาณ ห้า เมตร ไม่พบคราบน้ำมันบนหาดทราย หาดหิน และไม่พบคราบน้ำมันบริเวณผิวโคโลนีปะการัง พฤติกรรมของสัตว์น้ำในบริเวณระบบนิเวศที่สำรวจ อาทิ ปลาและหอย ในบริเวณดังกล่าวยังคงเป็นปกติ
แล้วพบกันใหม่กับเกาะติดสถานการณ์ในช่วงถัดไป สวัสดีค่ะ